แกงเห็ดปอยายนั่งเป็น
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องครัวลำเพลินนะค
ยายหน่อยเจ้าเอานั่นมันหมูยายเรากินไหม
คอยเอามาจะใส่
ะ
เอา
ก็มากินน้ำกันนั่นล่ะ
น้องไผ่เจ้าตัวเอามาเนี่ย
สวัสดีค่ะอ่ะ คุณแม่มาทำอะไรอยู่เนี่ยมืดมืด
ชิมก่อน
โอ้ยก็มากินข้าวน้ำลูกน้ำหลานกันละน้ำแม่ป้าน้ำพี่น้ำน้องนี่ละมื้อนี้ว่าง
ยายสวัสดีค่ะ
ซิมเบิ่งกันเด้อ
เออ
อร่อยบ่
ไอ้บางคนที่มานั่งนั่นน่ะ
แซ่บอยู่
ไปโกตักให้นะพี่ไง
โตเผ็ดปานนี้จะกินได้อยู่ติ
อืม
ลาบปลาได้
บ่แล้วตอนนี้
ลาบปลาลาบปลาแล้วแล้วเรียกแกงให้
ต้มปลาได้กินได้บ่บัดนี้
ดูกับข้าว
ที่สม
นี่ อันนี้ต้มปลานิล
เนาะแล้วก็ไปจะบอกขนาดนั้นจะได้เนาะเอาไหนพี่
แกงเห็ดเผาะ
ตักไข่ทงให้เราเนาะ
เอาน้ำปลามันแน่นาง
เอาน้ำปลานี่ยาย
ว่าวิจะกินก็สิว่ากิน
โอ้สมคักคันว่าได้สมก็สมโพดเด้บัดนี้
เขาเห็นมามาไว้ให้เหรอ
เอออันใดกินได้ก็กิน
เอานี่
เอาเอาถ้วยเล็กมาเอาถ้วยเล็กมาตักแบ่งเวลาเรากิน
ยี่สิบปีเลยดิ
จ้าโอเคค่ะ
ทำไมเขากินกับหยังลาบบ่ป่า
ผู้ใดจะ เขากำลังสิลาบ
ไม่ใช่ไม่ลาบ
เขาสิลาบอยู่
เอาไปขาละ
กำลังราบ
ก็กินดอก กินอ่ะอันนี้จะสวยตอนนี้ก็พอ
ไม่เอาเลยเหรอ
จะไปกินต้มมาม่า
แล้ว
แม่
โคตรแล้ว
แม่แม่งายกินผู้เดียวเลย
กินก็สิกินซ้ำนั่นล่ะบ่ได้หลวงกินหลายดอก
อืม ก็กินมันกินเขาว่าเสีย
ต้องเฒ่ามีอายุแล้วเนาะ
อะไรอ่ะ แบกอะไรมา โอ้
อืมร่างแสงอาทิตย์น่ะ
พลังแสง
เอามาคือหวนแต่เฮียนไม่ไงนั่นหึบักหยังบักหลานเล่าติ
ก็สอดแจ้งสอดแจ้ง
ฮะ
เบิ่นหายาย
เอามามานี่มากินไปสิกินบัดนี้มาเด้อมาเด้อ
คุณแม่สุภาพกินข้าว
อืมเอาโอ้สม
กินเขาวเขียวก็ว่ามียำดอก
ว่างหันว่า ว่างหันว่าบ่สมเนี่ยบัดนี้บัดนี้มันเอาอันนั้นใส่อีกมันเลยสมคักบักขาม
ว่ามันเขาใส่ใบซ่าหลายบท
บ่บ่ใส่ซะ
โอ้แม่นใบซ่ามีใส่แบบขามสองกำเนี่ยเขาเก็บมาสองกำ
มันบ่มีแก้วได้ตำแจ่วบักพริกดิบจักสองสามหน่วยแหน่ใส่กระเทียมใส่บักนาว
เดี๋ยวเราเอาลุง
บ่มีแก้วมันก็บ่เป็นแล้วแหล้วเนาะ
ไปใส่จับตรงไปไอ้แล้วไหม
เอาบ่เอาแล้วจะเอาเจียวให้ก่อน
เดี๋ยวพอบอก
ว่าอะไรโอ้เป็นปลาแล้วเนี่ยเอาบ่เอา
ตำบักพริกดิบใส่กระเทียมจักหน่อยบักนาวใส่จักหน่อยแล้วน้ำปลามาผิดอาสิใส่น้ำปลาเอง
ไปใส่อีก
ใส่แกงนัวจักหน่อย
อืมแล้วไงไปเขามองเขาก็มี
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมา มาสิแม่เลขา
เอาแล้ว
ได้ขามากินข้าวอยู่เอาอยู่เฝ้าคนไหนไปยังถ่ายคลิป
มันจะนี่
คุณแม่คนสวยคุณป้าในบ้านคนสวยเป็นป้าอยู่
เฮ้ยทุกมัน
โกมาแม่โก
เออใช้มันกันเลย บ่บ่บ่ลาบปลาบ่ลาบปลาบ่มันลาบ
หน่วยไปวุ่นดิ
เฮ็ด
หน่วยไปว่าน้องพูดดิ
เอาไปล่ำนี่ล่ะ ไปล่ำนี่
เด้
โอ้จะตุ่มครับผม
เหลืออยู่สองสามงานอยู่กระจบ
โอ้ป้าว่าจะตุ่มมานี่
ไปพรุ่งนี้
หรือว่าไปงานร้านไฟดิ
ไปพรุ่งนี้ เพราะว่า
ไปถึงตอนไหนครับ
ชลบุรี
เรื่องเศร้าหมดตัว
ก็ไปแต่เช้าไปยังเราแล้วงานร้านว่ามันดี
เดินทาง
อืมก็ไปก็ไปเบิ่งกับข้าวก็สิไปไหม
ครับผม ครับผม
มาพี่น้อง
เอ้า ยายไม่กินข้าวอะ
เออ
โอ้ยสบายเลย
เอาแกงหยังปังเลยบ่า
ก็ยังมาสวยอะบัดนี้
แจงจางปางแล้ว
ก็ยังสวย
บ่เห็น
ทีนี้เอ้า
มา
ว่าหน้าฮอดคน
เดี๋ยวเจ๊เสียสวยมาสวย
อ๋อผู้ใดสวยบ่สวยเอา
โอ้ยสบายเลย
อ่า
เกี่ยงตัว
เออผู้ใดผู้ใดสวยบ่สวยก็รู้กันนี่แล้วบัดนี้
ยาย อิ่มยัง
โอ้ยสบายเนี่ยติ
บ้านอิ่มแม่จะไป
อ่า
สวยไม่สวยใคร
กินนั่น
กินอะไร
มาม่า
เอ้า
เขาเห็นมาม่าใช้ใครไปแม่ดอก
เขามีต้มปลาต้มแกงเห็ดอย่างดีโอ
แม่บ่อยาก
เรากินหลายบ่ได้ท้องเราบ่ดี
้ยกินมาม่า
ไปจะสอบอะไรเขาติดว่าท่าน
อ๋อ
กินเขาวก็บ่แซ่บ
อืม
มันจะว่าผอมลงจากคุณแม่แม่งานคนบ่เป็นที่สามสี่โล
เจ้าอยู่พุ่นเจ้าอ้วนเนี่ย
อืม
อืม
พุ่นแม่ป้าขึ้นสี่สิบสองกูล่ะ
อยู่พุ่นไม่ได้กินหยังเนาะ
อืม
สี่สิบสองเดี๋ยวนี้บ่แม่นลงมาสี่สิบ
อืม
สามสิบเก้าดิ
อืม
คุณแม่ป้าอ้วนเต็ม
อ้าวคือบ่เอิ้นนั่นอำนาจอะบ่เห็นมันมาโอนอัว
อืม อืมอ่อนอัวแล้วอ่อนอัวตั้งแต่จอดรถต้นบ่ายนะ
นอนบ่รู้ติ
เออนอนตอนนี้นอนอย่างเดียว
กินโลดแม่มากินผู้เดียว อันนี้คือมันกินมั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 นกรอบกรอบ
กินอยู่ อันนี้เขา เขาง่ายอ้อหยังก่อนเขารอบสอง
เนี่ยเขาแรง
เขาแรงเขาง่ายเป็นเขาเขาสวยเป็นเขาแรงพัดแกงอันนี้ยังแกงเผ็ดอยู่เด่น
ก็ดีล่ะขอบคุณหลาย
อืมเราเป็นน้ำทองแล้วผ่าตัด
จ้าว่าเป็นสาวแล้วนั่น โอ้ อยู่มอใดล่ะล่ะปหกอืมเป็นปหกเป็นสาวจนเถินเลย
มันจะมาเป็นยังไง
ลูกสาวอีน้องแคทบ่
ทำ
แม่น
อีน้องฟางเขาควง
อืม
นี่เขาควง
อืม
เอาสัวกูก็กินผู้เดียวเถอะมาเถิด
เปรี้ยวๆแซ่บ
เดี๋ยวใส่ให้ทำให้ยายก่อน
เกี่ยวแป้งนวดอะไรครับแป้งนวด
เมื่อกี้ลมตึ้งตึ้งมาฟ้าร้อง
อืมเย็นแล้ว เย็นแล้วนี่มันล่มลวงมันนี่จะสารา
ว่าแม่นฝนจะตก
มันล่มลวงมาจากศาลาไหม มันไม่ใช่ปากแดงเนาะ
มันมันเป็นปลาร้าโหน่งแม่ มันเป็นปลาร้าโหน่ง
ก็ทำเฮ็ดพอล่ะ เขาแกงมันก็บ่คือเรา
อืม
อืมมันบ่มันบ่รส
ถ้า อืม
ประโยชน์ของงาน
ถ้าเป็นปลาร้าสับแต่ปากแดงจะอร่อย
บอบอขยะไหม
โอ้ยมาเร็วมองไหมมองไหม
อืมๆไฟแก๊สไฟแก๊ส
น้ำใส่แม่ใหม่ลงไหมเอาน้ำหยอดในที่ที่แก๊สก่อนนั่น
แก๊สแห้ง
มันใส่น้ำตาลมันหน่อยหรอก
ปิดปิดบ้านไว้มันบ่
เหลือแกงนัว
แกะ
ปิดบ้านไว้นี่มันบ่
เอ๊ะ
เหลือแกงนัวนี่
น้ำก็แล้ว
บอกอยู่อยู่เดี๋ยวเราครับ
พอเย็นน้ำปลามาได้
บักทอดบักแตด
แต่เรามันจะได้น้ำปลาพี่เดี๋ยวจะน้ำปลาใช่
ใส่แต่น้ำปลา
ฮะ
ใส่น้ำปลาไป
พอแล้วพอ
นั่งบักหน้าเลยนั่ง
ฮะ
พี่พี่พี่เอาว่าไปยังไงพ่อ
ได้เดี๋ยวน้ำปลาใส่หน่อย
เบ็ดไปเบ็ดไป
ไม่ใส่
อีกหน่อยเนาะ
ใส่หน้าไป
น่าจะกินเผ็ดป่ะ
ใส่แล้วค่ะ
บ่เผ็ดปานใดเด้เอาพอดี
มันกัน
หัวลงไป
ใส่เลย
ไอ้น้ำมันเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวผงนัวผงนัว
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บักหน้า
ช่องครัวลำเพลิน
บักหน้ามันกินได้เพราะอะไร
โอ้บาดสุดยอดเลย
ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลำเพลินครับแม่สุภาพด้วยนะคะ
ไม่คนป่า
สวัสดีค่ะ
มามามาพี่น้องกินข้าว
เห็ดพอคุณป่าก็จะได้แสบไปเนาะ
กินไหม